นี่ก็จะเป็นเมนูนะคะ ไข่ทรงเครื่องจ้าทุกเราจะมาทานผัดกะเพราแล้วก็ไข่นะคะ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้บ้านเราจ้ะก็จะเป็นกล้วยเนาะพี่น้องก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านี่แหละจ้ะ แต่นี่ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะคะ ก็เพื่อนบ้านให้มาช่วงเช้าที่เราใส่บาตรกันจ้ะเพื่อนก็จะพี่ตุ๊กให้มาค่ะ เพื่อนบ้านให้พี่ตุ๊กมาอีกทีหนึ่งพี่ตุ๊กได้มาสองลูกเนาะ เพื่อนก็แบ่งให้เราลูกหนึ่งจ้ะก็เอานะ ราดข้าวลองชิมดูก่อนนะคะ ฝีมือตัวเองนี่แหละจ้ะแต่ก็ คงจะน่าอร่อยแหละค่ะ อืม ใช้ได้ เผ็ดค่ะ เราชอบเผ็ดหน่อยมันจะได้ไม่ต้องแบบ ตัดคาวได้นะคะ ทานเผ็ดหน่อยได้ก็ดี อืม อร่อยจ้า ทำเอง กินเอง <laughs> นี่คือ ไข่ทรงเครื่องนะคะ อร่อยมากนะ มาทานข้าวด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะจ๊ะเราก็ มาทานอาหารด้วยกันนะคะ วันนี้เราทำเมนูผัดกะเพราจ้า ผัดกะเพราหมูสับนะจ๊ะแล้วก็จะมีไข่ทรงเครื่องค่ะ ก็จะเป็นเมนูไข่ทรงเครื่องราดข้าวนะคะทุกคน จ้ะวันนี้ทานเมนูง่ายๆจ้ะทำเองค่ะ เป็นผัดกะเพราที่เราทำ เองนะคะแล้วก็ไปจับจ่ายตลาดจ้ะ ก็ถ้าพูดถึงว่าทำก็ทำง่ายอยู่นะคะทุกคนเนาะแต่ถ้าได้ได้เยอะพอสมควรจ้ะเพราะว่า เราซื้อหมูนะคะ หมูเป็นหมูสับนะคะ หมูบด หมูบดสามขีดจ้ะสามขีดขีดละสิบห้าบาทจ้ะ สิบห้าบาทก็สี่สิบห้าบาทนะพี่น้องเราก็ผัดหมดเลยนะคะ เป็นหมูสับ บดนะคะสามขีดนะคะ ก็สี่สิบห้าบาทก็จะมีพริกมีกระเทียมยี่สิบบาท ใบกะเพราสิบบาท ก็เป็นสามสิบบาทนะคะ แล้วก็ จะมี ตัวนี้นะคะก็ก็จะมีเนาะค่าใช้จ่ายในการทำ ทำผัดกะเพราจานนี้นะคะ ก็จะมีอ่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ค่ะ เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ผัดกะเพราจานนี้นะคะ แต่ได้เยอะมากค่ะ ได้ชามหนึ่งนะคะ ได้หนึ่งชามค่ะ ก็ทานได้หลายคนจ้ะ แต่นี่เราก็ตักราดข้าวนะคะ